ฮกหลงของเรานะคะ ก็จะไม่ได้เป็นฮกหลงกาฝากอีกต่อไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ ชาวสวนคนสวยเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้นะคะไอวี่จะทำอะไรนะคะ ไปค่ะตามไอวี่มาเลยจ้ะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนกระถางของ ต้นอะไรคะเพื่อนๆรู้ไหมคะต้นอะไร อันนี้คือต้นลิ้นมังกร ด่างเขียวนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีต้นกาฝากนะคะ อันนี้นะคะ กาฝากของไอวี่นะคะ นี่ ฮกหลงค่ะ เขาเกิดเองนะคะ กับกระถางอันนี้นะคะไอวี่ก็เลยจะต้อง เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เอาฮกหลงเนี่ยนะคะ ออกจากกระถางก่อน ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาอ่อนนะคะนี่ เป็นคนที่ทำงานสวนแล้วไม่ชอบใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่ามันเกะกะ นี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคน แบะก่อนนะคะ โอ้โหลาก เขามาขึ้นแจม ต้องเอาออกแบบว่าระวังเลยอ่ะ กลัวมัน จะตายอะสิ ลิ้นมังกรเราก็ต้นใหญ่นะ เอาฮกหลงก่อน เอาฮกหลงออกก่อนเด้อพี่น้อง ฮกหลงหรือว่าบอนสีนะคะทุกคน ใช่ไหมอะใช่เลย นี่นะคะ นี่ ดูหัวเขานะคะ นี่นะคะทุกคน เราได้ต้นเขาออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาไป ปลูกกันเนอะโอเค ไม่สวยเลยนะคะ เดี๋ยวไอวี่นะคะก็จะใช้ กาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวสับนะคะ นี่นะคะกาบมะพร้าวสับนะคะ ลองก้นกระถางก่อนนะคะแล้ววี่ก็จะใช้ดิน ของเรานะคะ คลุกกันไปแบบนี้นะ ให้มีกาบมะพร้าวบ้างแล้วก็ผสมดินบ้าง รวมกันไป อันนี้ แล้วเราก็ใส่ หัวเข้าไป นี่เห็นไหม ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวเอากล้องให้ไกลๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆนี่โอเค ก็ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวไอวี่ก็มีอีกต้นหนึ่งนะที่เขาเป็นกาฝากแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูเลยให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวจะมาทำเพิ่มนะคะอีกต้นหนึ่ง เขาตรงนี้กลัวจะหักเนอะเพราะว่าบอบบางมากๆทุกคน ประคับประคองไว้ก่อน โอเคนะคะนี่เสร็จแล้วนะคะหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวไปเอาอีกต้นหนึ่งมาทำก่อนจ้ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะเนี่ยเขาก็เป็นกาฝากของต้นนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาออกนะคะจากกระถางนะคะนี่ ได้มาฟรีๆเลย บอนสี คือตัวนี้เขาอยู่ในร่มนะก็เลยยังแบบ เขายังไม่ออกสีเท่าไหร่เห็นไหม ยังขาวอยู่ แล้วก็ เขาก็ยาวเพราะว่า หาแสงแดดไง ทรงก็เลยยังไม่สวยเดี๋ยวเราจะต้องเอา เจ้าบอนสีเนี่ยนะ ออกจาก กระถางตัวนี้อีกตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย วิธีการทำตัวนี้จะยากนะ เพราะว่า ยากหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าวิไม่ได้เอา กระถางออกไง คือตัวเนี้ยเขาเป็น ไม้เลื้อยไงที่กระถางเป็นกาฝากไม้เลื้อย พยายามขุดมันขึ้นมา จะได้หัวมาหรือเปล่าเนาะ เอ้ยได้เพื่อนๆนี่ ได้หัวมานะคะแต่หัวเขาน้อยนิดเดียวนะทุกคนดูดิ เห็นไหม หัวน้อยๆเลย แล้วเรามาปลูกกัน ทุกคนดู หัวเขาน้อยๆไม่ได้ใหญ่นะอันนี้ หัวเขาน้อยมากดู ดิ เป็นแบบนี้เองอะ ราก ก็มีขึ้นหลอดใหม่แล้วนี่นะคะเขาเรียกว่าหลอดนะก็ขึ้นหลอดใหม่อีกหลอดนึงละ เดี๋ยวเราเอาต้น เอากระถางสิเดี๋ยวไปเอากระถางมาปลูกก่อน ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยววิจะเอา กาบมะพร้าวรอง ก้นก่อน ชอบเรียกกาบมะพร้าวทุกที มะพร้าวสับทุกคน เอามะพร้าวสับกับ ดินอันนี้นะคะ ที่ เราผสมไว้ใช้เองที่บ้านนะ ดินตัวนี้นะคะ มองเห็นไหมนี่อ่ะ ดินตัวนี้นะคะจะเป็น ดินเนี่ยแหละ ดินร่วนนี่แหละ ผสมขุยมะพร้าว แล้วก็มี เปลือกไข่นะคะ อันนี้คุณแม่เขาเป็นคนทำนะคะ เดี๋ยวไว้จะสอนนะคะว่าทำยังไง แล้วมันก็มีขี้วัวด้วยนะคะ ขี้วัวด้วย เดี๋ยววันไหนเรามีโอกาสนะคะ จะสอนเพื่อนๆนะคะ ว่าทำยังไงเนาะดินตัวนี้นะคะ ปลูกก็ไม่ยากนะ ฝังเข้าไปอย่างเงี้ยแหละ แต่เดี๋ยว เขาสูงอะเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ผิด เนี่ยผสมแบบเนี้ยผสมไปเลยก็ได้เนี่ย เอาดินมาผสมกับ มะพร้าวสับ ใส่เข้าไปในกระถาง มันไม่ได้ยากหรอก บางคนอยากไม่ได้มาอยากซื้อดินก็ ติดต่อมานะคะ เดี๋ยวก็จะขายได้ ไม่ได้แพง ดินนี้เราผสมเอง ก็ปลูกไป เนี่ย เห็นไหมว่าก้านอ่ะ มันยาวใช่ไหม มันยาวมันก็จะล้มเงี้ย ต้องหาไม้มา เรามีไม้อยู่เดี๋ยวเราเอาไม้มาเสียบ ให้ยึดเขาไว้ชั่วคราวก่อน นี่ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ เอ็นไปเงี้ย เดี๋ยวต้องหาอะไรมามัด หาลวด กดให้แน่นนะกระถางเนี่ย กดให้ดินเขาแน่นๆ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำใช่ไหม ดินก็จะยุบลงไปอีก กดให้แน่นๆ เดี๋ยวเอาลวดมามัดตรงนี้ซะหน่อย เราก็ไปหาแล้วนะเพื่อนๆ ลวดไม่มีเดี๋ยวเราก็เชือกนี่แหละอะ เชือกนี่ก็ได้ ใช้ได้เหมือนกัน มันมัดได้ แล้วก็จับมา จับต้นเขามาแล้วก็มามัดไว้ เพราะว่า ถ้ามันโดนลมแล้วเดี๋ยวมันจะหัก แต่มัดไม่ต้องแน่นนะ มัดหลวมๆ เพราะว่าต้นเขาจะไม่ต้องให้เขาแน่นเกินไปอ่ะ คือให้เขาอ่ะ เนี่ยแบบประมาณเนี้ยหลวมๆประมาณเนี้ยเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย หลวมๆประมาณเนี้ยเนาะ เพราะว่าให้ต้นเขามีชีวิตอยู่ไม่ได้แน่นเกินไปเดี๋ยวมันตาย หายใจไม่ออก เหมือนคนอย่างเงี้ยนะ รัดแน่นก็เดี๋ยว หายใจไม่ออกขิบ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันแค่นี้เอง แค่นี้ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ทุกคน ใครไม่มีไม้ก็นี่ไงตะเกียบนะ กินสุกี้กินอะไรเสร็จก็ ไม่ต้องไปทิ้งก็เก็บเอาไว้เนี่ย เก็บเอาไว้มีประโยชน์ เดี๋ยวอันนี้เชือกมันจะยาวไป ก็ไม้เนี่ย เสียบข้างๆนะเพื่อนๆอย่าไปเสียบให้มันโดน รากมันนะ ก็มามัดไว้ หลอดนี่เขาบางมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะหัก อย่าไปมัดแน่นเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโตอีกนะ เดี๋ยวบ้องเขาจะใหญ่ขึ้นนะ มัดไม่ต้องแน่นหรอกหลวมๆเนี่ยไม่ให้เขาแบบโดนลมแล้วโดนอะไรให้มัน นี่ไง โอเค เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้กันเถอะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ เอาไว้อนุบาลไว้แถวเรือนเพาะชำของเราแถวนี้ก่อนนะคะ ทุกคน ไอวี่นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ชาวสวนคนสวยด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า